คำแรก เบิ่งให้เท่าไหร่บัดนี้
บ่มันบ่ได้
โอ้ยโยโยโย โอ้พัน 20,000 พัน 20,000 พัน ระวังงัวเด้อ ระวัง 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 หลุดแล้ว เวียดให้ 20,000 บาท อยากได้ 25,500 เขาให้ 20,000 145 โอ้ มอง 23,000
โอ้ย มันทำเนี่ยเนาะ มันขนาดงัวขุนมันยังบ่ เนี่ย ผมเนี่ย มันเนี่ย มันธรรมชาติเนี่ย
145 ได้ 20,000 บาท นี่เบิ่งถ่ายกัน สอง เวียดนามให้ 20,000 145 นี่ บรรยากาศ
ยังได้เจอเจ้าได้ติดสู่เจ้าไว้ดอก เจ้า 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 บ่ได้ครับ 2,500 เนี่ย
เราลงมาเหลือ 22,500
2,000 เบอร์
นะครับ
2,500 บอก 2,500 บอก 2,000 จาก 25,000 เลยลงมา เป็นบ้าบ่ ว่าสิซัวบ่ได้ไปห้องยังแพงแต่งัว บ่ได้ขายดอก เออ มันสิได้ขายบ่ เป็นตัวกันห้องงัวแพง คนบ่เคยขายงัว ขาย 20,000 บ่ได้แล้วบ้าน 2,000 นั่นล่ะ บ่ได้บอกเจ้า
ให้ 20,000 อยากได้ 22,000 นะครับนี่
มันบ่ได้ยาก็ขาย 2,000 เดียวว่าจะได้ก็มา 2,000 เดียว บ่จะว่าจะได้
ครับ เดี๋ยวพอได้คือมันต้องซื้อให้นำนะครับ โอ้ ขึ้นมาให้ 20,500 แล้วนะครับนะ
อ้วนกลางเพิ่นได้น้อยหนึ่ง
มื้อนี้ก็จะมีเจ๊แจ๋วกับ
พี่น้องขออนุญาตตัดก่อน ให้ราคาสุดเลยล่ะ 20,500 นะครับ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายมันคักๆ
1,800 ซื้อก็ซื้อ บ่ซื้อก็แล้วบัดนี้ 200 ซื้อลอตเตอรี่ 12 ล้านเด้บ้านข่อยนี่ ซื้อลอตเตอรี่ ได้กินอยู่
ขายกันอยู่ 1,800 อยากได้ 22,000 ให้ 20,500
อันนี้เพิ่นก็
ไว้ก่อนก็ได้ เออ ขายคือเก่าล่ะ มันจะมาหยังงัว
รัดฟัดเวียงอยู่ <laughs> มาได้เท่าไหร่พี่น้อง อยากได้ 22,000 เอาท้ายบ่หันนะ ให้ 20,500 คำแรก เบิ่งให้เท่าไหร่บัดนี้
บ่ มันบ่ได้
จะเหมา
โอ้ย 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 โอ้ พัน 20,000 20,000 ระวังงัวเด้อ ระวัง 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 หลุดแล้ว
ไอ้พวกรับประกันกันเนาะ เป็นโรคเป็นภัยเนาะ ก็หน้านี่มันก็เป็น
เอาพี่น้องเพิ่นขายแล้วล่ะ 20,000 เท่านั้น 20,000 มาพี่น้องประมาณนี้นะครับนะ ผมถ่ายไว้หลายแล้ว เกือบ 40 นาที ผมก็ทยอยทยอยลง เนี่ย มีแต่เวียดซื้อเลยครับ
ยังจะสูบมันบ่สูบยาสูบ
นั่น
โรคก็เอาไว้บ้านก่อน เดี๋ยวเอามาไปซื้อกระทะ
หายแล้ว พี่น้อง หายแล้ว ขออีก 300 แล้ว <laughs> บ่ให้ 37,000 คู่นี้เขาให้นะครับนะ 145 นี่ หนาดี เขาให้ 18,000 เฉลี่ยแล้วตัวละ 18,500 18,500 นี่ท้าย ว่าบ่ได้เบิ่งท้าย เดี๋ยวตื่นก่อนตัวนี้พี่น้อง นี่คือคู่มันนะครับนะ นี่ท้าย ท้าย นี่ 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 พอดีครับ 18,500 เขาให้ ตัวนี้นะ บางอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วได้ 19,500 อยู่ได้ ยังบ่ได้ 19,500 แต่น้องเราเคยขาย 20,000 ก็แปลว่าถอยลง แต่เขาเฉลี่ยใส่กันครับตัวนี้
ขายเจ๊ข้องเด้อ จำเจ๊ข้อง
เฉลี่ยใส่กัน คู่นี้ 37 140 ได้อยู่ตัวนี้ ได้ 18,000 เขาเฉลี่ยใส่กันเอา แต่ตัวนี้บ่ฮอดดอก 18,000 เขาเฉลี่ยใส่กันเอานะครับ 18,000 บาท คู่นี้ 37,000 นะครับ เบิ่งชัดๆ 37,000 เนี่ย นี่ก็ 18,000 18,500 มาดูตัวนี้ ตัวนี้เวียดให้เท่าไหร่นะครับ <coughs> เอาเวียดให้ราคา คือว่าพี่น้องนะครับ เป็นวิถีนะครับ นายฮ้อยเพิ่นก็ซื้อขายให้เวียดนะครับ มันเป็นความสามารถของเพิ่นนะครับ เพิ่นซื้อเพิ่นก็เอาไปเอากำไรนะครับนะ คันเฮาบ่ขาย บ่ให้นายฮ้อยนำกัน เฮาก็ขายราคาปลายทางเลยก็ได้พี่น้องนะ ได้ราคาปลายทางเลย คันเฮาขายแบ่งนายฮ้อยมันก็สิลดลงนะครับ เหลือลดลงตัวละ 2-3,000 บาทพุ้นละนะครับ เพราะว่าต้องแบ่ง คล้ายๆว่าต้องแบ่งให้เพิ่นนะครับนะ 140 เบิ่งเพิ่นให้เท่าไหร่นะครับ 140 เบิ่งท้ายก่อน อ้ายเพิ่นให้พอสองบ่นี่
เพิ่นให้ 19,000 อ้าย
เท่าใดนะครับ ได้บ่ 13,000 13,500 ส่วนสูง 140 ถึง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนอีกทีหนึ่ง หาเพิ่นซื้อแต่ก็ยังซื้อบ่เยอะนะครับ เพราะมันยังออกบ่สะดวกปานใดนะครับนะ เขายังเข้มงวดอยู่ เข้มงวดอยู่นะครับ ก็เลยบ่ได้ซื้อแบบคึกคักมากเท่าที่ควรนะครับ รอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็เรียบร้อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวการซื้อขายก็จะคึกคักกว่านี้นะครับ ได้จักพันก่อน ง่าย ได้จักพัน
2,300
12,300 แล้วมันขาย เป็นงัวแยกลูก ให้ผมถ่ายให้นิดนึง เดี๋ยว 4 โมงแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ นี่ ประมาณนี้พี่น้อง นี่เป็นแยกลูก 145 นะครับ เหยียดๆ 42 43